คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปดู Dungeon Raid ที่มันเป็นขั้นที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ ปกติแล้วในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ ระดับแล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นระดับที่ ห้า คือคนไต้หวันจะเรียกมันว่าอิงฉงก็คือเหมือนเป็นแบบขั้นฮีโร่ขั้นวีรบุรุษอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทุกคนก็ดูไปตามคลิปเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวนุกก็จะพูดเกี่ยวกับเอ่อขั้นอิงฉงขั้นฮีโร่อันเนี้ยค่ะ ให้ทุกคนฟังคร่าวๆว่ามันคือยังไงมีระบบเป็นอะไรแบบไหนนะคะ คืออันเนี้ยมันเพิ่งมีมาในเซิร์ฟไต้หวันได้ ไม่แน่ใจว่าถึงเดือนหนึ่งหรือยังอาจจะถึงแล้วนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นอันแรกสุดเลยที่มีนะคะ เป็นคลิปที่นุกอัดไว้ตอนแรกสุดเลย ตอนนั้นน่ะเราก็คิดว่า เอ้ย มันคงจะเป็นแบบนี้ตลอดใช่ไหม แล้วพอผ่านไปอีก week นึงอ่ะ ขั้นฮีโร่อันเนี้ยค่ะ มันก็เปลี่ยนแบบอะทุกคน คือเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าขั้นฮีโร่ที่มันจะมาในแต่ละ week อะค่ะ มันจะเป็นบอสตัวไหน หรือว่าสไตล์การเล่นเวลาเราต้องหลบ skill เนี่ยต้องหลบยังไง คือจะไม่ค่อยรู้ล่วงหน้านะคะ แล้วนุกไม่แน่ใจว่าแต่ละเซิร์ฟอะจะเหมือนกันทุกเซิร์ฟหรือเปล่า เออ อันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ พอเราไม่สามารถคาดเดาได้ใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะต้องไปดูแบบ เอ่อ มันอาจจะมีพอมันแบบเขาเรียกอะไรนะ อัปเดตทุกวันจันทร์ใช่ไหม เหมือนแบบรีใหม่ restart ใหม่ทุกวันจันทร์นะคะ ก็อาจจะมีแบบบางกิลด์ที่เขาแบบเล่นเร็วอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะถ่ายไว้ก่อนนะคะ ก็คือไปแอบดูได้เนาะว่า เออ มันแบบหน้าตาเป็นแบบไหน skill ประมาณไหน ต้องหลบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่มี Dungeon Raid ระดับนี้เข้ามาค่ะ กิลด์นุกก็ลง dungeon ทุก week เลยนะ แต่ว่าไม่ได้ชนะทุก week ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแต่ละ week เนี่ยบอสมันจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะเป็นบอสตัวไหนด้วยนะคะ บางตัวก็แบบยากมาก แบบเล่นกี่ครั้งก็ไม่ผ่านสักที ก็เลยแบบอ่ะยอมแพ้ไปก็ไปเล่นอันปกติแทนนะคะ แล้วก็เอ่อเล่นมาประมาณจำจำนวนเป๊ะๆไม่ได้ค่ะว่าสี่หรือห้าครั้งแล้วนะคะ ก็คือไม่เคยเจอบอสที่ซ้ำกันเลยสักครั้ง ก็เลยไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเอาบอสตัวเดิมอะมาวนอีกรอบหรือเปล่านะคะ คิดว่าอาจจะนะ เพราะว่ามันคงแบบไม่ลงทุนคิดบอสมาเยอะขนาดนั้นอะจนแบบไม่ซ้ำอะเออเนาะมันอาจจะแบบเดือนนึงแล้วก็แบบอ่ะวนๆซ้ำๆมาอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือมันอะเอา raid ระดับสี่อะค่ะ ในคลิปก่อนที่นุกเคยลงระดับสี่ตอนนั้นอะคือมันเหมือนอัปเดตใหม่ทุกคนทำให้มันง่ายขึ้น แบบเทียบกับแรกๆที่มันเพิ่งปล่อยมาค่ะ ต่างกันเยอะมากนะคะ คือตอนนั้นอะยากแบบยากมาก แล้วตอนเนี้ยชิลมากทุกคน คือระดับเลือดบอสก็ลดลงด้วย แล้วก็ เอ่อ เวลาเราแบบเหมือน หลบไม่ได้หรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นอะเออ มันกลายเป็นแบบอันนั้นง่ายขึ้น แล้วก็มายากตรง raid ระดับอิงฉงระดับฮีโร่อันนี้แทนนะคะ จริงๆนุกอัดคลิปทุกครั้งที่ลง dungeon ไว้เลยนะคะ แต่ว่ามันมันไม่ มันไม่ชนะอะทุกคน <laughs> คือมันยากจนแบบเล่นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ ไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอามาลงดีไหม แบบให้ทุกคนดูเป็น เป็น guideline เนาะว่า เอ่อ มันประมาณนี้ความยากประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคนุกก็พูดคร่าวๆเกี่ยวกับเอ่อ raid ระดับนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ในคลิปนี้ละกันว่าบอสตัวเนี้ยมันมีอะไรที่ควรระวังนะคะบอสตัวนี้มันไม่ได้ยากเวอร์ขนาดนั้นนะคะ อย่างกิลนุกที่ ซี พี ไม่ได้สูงกันมากเนี่ย ก็ยังพอถูๆไถๆให้ผ่านเอ่อบอสตัวนี้ไปได้นะคะ แต่ว่าก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่า skill บางอย่างของมันเนี่ย หรือว่าแบบท่าทางอะไรเงี้ย มันจะมีความคล้ายกับบอสใน raid สักขั้นหนึ่ง นุกจำไม่ได้ว่าหนึ่ง สอง หรือสามนะคะ แต่ว่ามันมีความคล้ายแบบคล้ายมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าความยากมันเพิ่มขึ้นเฉยๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมีบางอย่างที่เราต้องรู้ trick ในการหลบอะค่ะ เออ อย่างอันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะรู้ว่าเวลามันมีลูกไฟอย่างเงี้ย ทุกคนต้องพยายามเก็บลูกไฟนะคะ อย่าให้ลูกไฟไปโดนตัวบอสได้ แล้วก็เวลาเราเก็บหนึ่งลูกเนี่ย มันก็จะมีไฟเหมือนเป็นคนหัวร้อนอยู่บนหัวนะคะ มันก็จะนับถอยหลังเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่ายังมีไฟอยู่บนหัวแบบนั้นน่ะ อย่าเก็บลูกที่สองนะคะ ให้แบบบนหัวเราไม่มีตัวเลขนับถอยหลังเหลืออยู่ถึงค่อยเก็บนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บมันจะไอ้นี่มันจะตายเลยอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นต้องช่วยๆกันเก็บนะคะ เดี๋ยวมันจะมี skill อันนึงนะคะ ที่หลบยากนิดนึง คือจำไม่ได้ว่ามันเคยมีใน raid ขั้นหนึ่ง สอง สามหรือเปล่านะ แต่ว่าเพราะว่าในเซิร์ฟไต้หวันไม่ได้เล่นอันนั้นนานแล้วนะคะ ก็เลยลืมไปแล้วว่ามันหลบยังไง หรือว่ามันเป็นอันใหม่เลยก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย อันเนี้ยทุกคนกดหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการหลบ skill นี้กัน จะเห็นว่ามันจะเป็นวงกลม แต่ว่ามันมีแบ่งช่องใช่ไหมคะ ก็ให้เราอ่ะสังเกตว่าบอสมันหันหน้าไปตรงไหน มันจะระเบิดช่องตรงหน้ามันก่อน เออ แต่ว่ามันไม่ได้ระเบิดแค่ช่องเดียวนะ มันจะระเบิดแบบช่อง เว้นช่อง เว้นช่อง เว้นช่องอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นช่องที่อยู่ตรงหน้ามันอะระเบิดแน่นอน เห็นปะที่มันตีขวานลงมาค่ะ ให้เราอะยืนอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาช่องตรงหน้ามัน อันนี้คือปลอดภัยแน่นอน พอมันระเบิดรอบแรกผ่านไปแล้ว เราก็ต้องรีบวิ่งไปยืนตรงช่องที่มันเพิ่งระเบิดไปเมื่อกี้ เพราะมันไม่มีแล้วไงทุกคน มันไม่มีระเบิดแล้ว แต่มันจะไประเบิดอันข้างๆแทน อ่ะ เพลย์คลิปอีกรอบนะคะ ให้ดูว่านุกหลบแบบที่นุกพูดจริงๆหรือเปล่า เห็นปะ มันจะระเบิดแบบช่องเว้นช่องจริงๆ อ๋อ แล้วก็มันจะมีสุดท้ายนะคะ ที่เป็นวงกลมด้วยระเบิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ระเบิดทั้งหมดสามครั้งใช่ไหม ช่องเว้นช่องครั้งที่หนึ่ง ช่องเว้นช่องครั้งที่สอง แล้วก็ระเบิดครั้งที่สาม แต่ว่าครั้งที่สามมันหลบง่ายแล้วนะคะ นุกก็เลยไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่พูดถึงอันหลบแบบช่องเว้นช่องอ่ะ คือเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะระเบิดช่องไหนก่อน นึกออกปะ เออ คือตอนเล่นครั้งแรกงงมาก จะรู้ได้ไงว่ามันจะระเบิดอันไหนก่อน คือรู้แหละว่าช่องเว้นช่อง แต่ว่าฉันจะต้องไปหลบที่ช่องไหน ก็จะประมาณนี้ค่ะ อ๋อ แล้วก็อันนี้ทุกคนเห็นปะที่มันพื้นมันเป็นพื้นไฟไฟเหมือนแบบพื้นลาวาค่ะ อันนั้นคือเหยียบไม่ได้นะ มันจะเกิดขึ้นตอนที่บอสมันจะพุ่งตรงเป็นเส้นตรงไปสักทิศทางใดทิศทางหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ มันจะแบบทิ้งรอยลาวาอันนั้นไว้อะค่ะ คือตอนแรกไม่รู้ก็วิ่งเข้าหาเลย ก็คือตายนะทุกคนมันเลือดเราจะลดเร็วมากนะคะ ก็คืออย่าไปแบบเข้าใกล้มันมากเวลาที่มันพุ่งเป็นเส้นตรง แล้วก็อย่าไปยืนแบบติดที่ก้นมันเลยอะ คือบางทีเรารู้สึกว่าอยู่หลังมันแล้วปลอดภัยใช่ปะ ไม่ปลอดภัยเสมอไป เพราะว่าบางทีมันพุ่งตรงไปก็คือจะทิ้งรอยแบบเนี้ย แล้วเราก็จะแบบอ่ะโดนทันทีเลยนะคะ ก็คือตายทันทีเลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันเนี้ยไม่ยากแบบมาก แต่ว่าเลือดเยอะ ก็คือต้องใช้เวลาในการเล่นนิดนึง แต่ว่าคลิปอื่นบอกเลยว่าแบบมันยากมากทุกคน ยากจนแบบเล่นไป สามสี่ ครั้งก็คือไม่ผ่านจนทุกคนยอมแพ้ไปเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเรทขั้นที่สูงขึ้นมาจากขั้นที่สี่นะคะ ของวีคนึงเองนะ อย่าลืมว่ามันไม่ซ้ำกันสักวีคเลยนะคะ ถ้าสมมติว่านุกเล่นผ่านแล้วเดี๋ยวนุกมาลงอันอื่นให้ดู